สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100%เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Game เอ้า what โอ้โห บักได้น่าเกลียดมากเลย
I need a weapon. Help! Watch out! Watch out! Marked a location.
คนจะหมดแล้วเนี่ย ยิงไปหน่อยเดียวเอง โอ้โห ดูคนดิ เหลืออยู่10 คน วงบัลเริ่มเทิมแล้วผมจะไปหาคนจากไหนวะเนี่ยครับคุณผู้ชม เฮ้ย เจอละ
Watch out! Watch out!
Okay. Okay.
แป๊บนึงนะฮะ
Watch out. Watch out.
ผมไปมุดรูเอาบังคกดีกว่า
Watch out.
What
Watch out.
200 เมตรน็อก เก็ตเคผมบอกแล้วปืนนี้มันโกงครับคุณผู้ชมโกงจริงโกงจัง
ว่าเราไม่ใช่
เฮ้ย airdrop เฮ้ย
ยืนยังไงวะแมนมาก ตรงนี้นะ
ใช่ปะนะ
Marked a location.
หินนั้นปะนะ
เปิดน้ำเนี่ย ให้เบอร์หนึ่งลอกไว้ก็ได้นะครับ แต่มันสมุกแล้ว น่าจะได้นะ
โดนกู
มันล็อกแล้ว
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 คมจังอะตรงนี้ช่วยผมได้นะฮะช่วยผมได้ช่วยผมได้ผมอยู่หลังหิน
Okay. Okay.
stream ทางไหนเป็นช่องทางหลักน่าจะเป็น YouTube นะครับก็ทั้ง เฮ้ย
ว้าว
I'm really sorry.
ใกล้เพื่อน
น่าต้องไปหลังบ้านครับเพื่อนหลังบ้านนี้น่าจะได้อยู่ อุ้ยโอ้โหไม่ได้ละเล่นเลยครับไม่เป็นไร เฮ้ยตายหมดเลยเหรอ
ครับ
โอเคไม่เป็นไรครับดีแล้วดีแล้ว ไม่โปรหรอกครับน่าจะคมน่าจะคม QDS ก็ไม่ได้เยอะมากก็ QDS 4นิดเดียวนิดหน่อย ไม่ใช่โปรหรอกเขาน่าจะคมแหละคมอยู่แหละ เกิดการเรียนรู้
Watch out! Watch out!
เพื่อนโดน แย่ละ แย่แล้วเพื่อนโดน ฮัลโหลครับมันอยู่ตรงไหนครับ
Help!
ตายยังครับตรงเบอร์3อะ
ค่ะอยู่ตรงบ้าน
A location.
อยู่ตรงบ้านเหรอครับ บ้าน
Watch out!
เห็นละ
Watch out!
บ้านนี้ใช่ไหมสองตัวนะสองตัว
ได้ไม่ต้องโทร
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวหนึ่งสองตัวเลยวิ่งมาแล้วเจ็บมากครับบ้านนี้
Watch out!
เสื้อเหลืองเข้าบ้านนี้ละ
Marked a location. Watch out!
เอาบุกไหมฮะผมซ้อนได้นะ
Watch out!
วิ่งเข้าด้วยกันได้นะครับสี่คนอะ
Watch out!
บ้านหลังเนี้ยเสื้อเหลืองมีสองตัวมาครับลุยครับลุยครับลุยครับน็อกหนึ่งสวยผมต้องเล่นแบบว่ามันต้องมีคนวิ่งให้ผมก่อนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมซ้อนเขาอะผมค่อนข้างจะซ้อนชัวร์นะถ้าเกิดผมวิ่งนำอะเพื่อนจะซ้อนผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ผมต้องเป็นคนซ้อนมากกว่าเพราะว่าผมเป็นคนขับไม่ได้เพราะผมไม่มีใบขับขี่ถามคำผมอยากได้บังคกมากเลยอะผมอยากยิงตอร์ปิโด อุ๊ย มันมีคนลงหลุมด้วยเพื่อน เราจะไปสำรวจกันดีหรือเปล่า อ้าว ไปแล้ว ไปเลย ลุย อ้าว ชิบหายแล้วออกไงอะออกไม่ได้ ออกไม่ได้ นี่มาด้วยกันหมดเลยเหรอครับ เบอร์2เบอร์3เบอร์4อะ
ผมกดสุ่มมาครับ
อ๋อ แล้วเบอร์3มากับเบอร์4ใช่ไหมฮะ
ค่ะสุ่มมา
อ๋อ แล้วมีแฟนยังครับเบอร์3
ค่ะ
ฮะ อะไรนะครับ
ค่ะ
อุ้ยวิ่งกันเต็มเลยครับ
Watch out!
ขบวนพาเหรดขบวนพาเหรดขบวนพาเหรดเพื่อนยิงฟรียิงฟรียิงฟรี น็อกหนึ่ง อุ้ยตายเลย ยังไม่หมดนะครับยังมีอยู่ที่เดิมเลย
Watch out! Marked a location.
ไม่ต้องรีบครับเราอยู่กลางวง เบอร์2ไปแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะเบอร์2ส่วนเบอร์3เดี๋ยวผมดูแลเองครับ
Okay.
มีบางคก เบอร์3โอ้โหตายแล้วเพื่อน เพื่อนโดนยิงอ่ะ
Watch out!
มันจะช่วยได้ไหมเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมวิ่งไปช่วยได้ปะ เบอร์2ปลอดภัยไหมตรงนั้นนะ
ไม่ได้ครับมัน เยอะครับ
อ๋อ เขาเห็นผมแล้ว อุ้ย อุ้ยบังคก น่าจะ33วิ่งแล้วจ้ะ
Marked a location.
เฮ้ย แข็งใจไว้ ผมจะไปช่วยคุณเองแม้ว่าชีวิตผมมันจะไม่เหลือ จะช่วยคุณเอง นี่ผมมาช่วยคุณแล้ว
Excellent work.
แล้วผมจะออกไปยังไงวะเนี่ย
I need a weapon.
เขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผม
Watch out!
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งครับน้องหนึ่งน้องหนึ่งครับ มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อนมาเลย เบอร์สี่ โอ้โหตาย เออ แอะ โอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครู